ส่วนที่สถานีตำรวจภูธรกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับทางด้านของพันตำรวจเอกไพศาลสังเทพรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีและเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องนะครับก็ได้ร่วมกันแถลงผลการจับกุมอาวุธสงครามนะครับได้เป็นของกลางนะครับเป็นอาวุธปืน M16 จำนวน2กระบอกอาวุธปืนลูกซองจำนวน1กระบอกเครื่องกระสุนนะครับจำนวน106นัดไอซ์น้ำหนักนะครับ 148.7 กรัมครับยาเคน้ำหนัก 51.2 กรัมครับโดยได้มีการจับกุมนะครับเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับเนื่องจากว่าชุดจับกุมเนี่ยก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำบลข้างซ้ายนะครับได้รับแจ้งจากชาวบ้านนะครับว่ามีรถต้องสงสัยป้ายทะเบียนจังหวัดนครศรีธรรมราชได้เข้าไปวนเวียนอยู่ในพื้นที่อาจจะเข้ามาทำความผิดกฎหมายนะครับก็เลยอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหลบหนีของเสียแป้งด้วยหรือเปล่านะครับจึงได้มีการจัดนะครับเรื่องของกำลังเข้าตรวจสอบก็พบรถยนต์นะครับฟอร์ดสีประตูสีเทาครับป้ายทะเบียนกไก่วแหวน8557นครศรีธรรมราชอยู่บนถนนสายปากคูกงตากหมู่ที่ 6 ตำบลช้างซ้ายนะครับ ซึ่งทางด้านของนายปฐมพงศ์หรือว่าบอลทรงสิรินะครับอายุ 40 ปีนะครับอยู่บ้านเลขที่ 67 ถนนสะพานยาวตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชโดยผู้ต้องหาก็อ้างนะครับว่านำยาเสพติดนะครับมาส่งในพื้นที่ของ ในพื้นที่นะครับส่วนอาวุธสงครามนั้นก็ได้มีการที่จะนำไว้เพื่อป้องกันตัวนะครับอย่างที่บอกว่ามีเจ้าหน้าที่จับกุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของตำบลช้างซ้ายเนี่ยก็ได้ร่วมกันจับกุมในครั้งนี้ครับ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะการจับกุมผู้ต้องหาในครั้งนี้คาดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของเสี่ยแป้งนาโนดเพราะจากการตรวจสอบประวัติบุคคลค่ะพบว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวพันกันแต่ผู้ต้องหาเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดียาเสพติดของจังหวัดนครศรีธรรมราชมาก่อนหน้านี้ทั้งนี้ได้ประสานพิสูจน์หลักฐานภาค 8 ค่ะเพื่อที่จะตรวจสอบที่มาของอาวุธสงครามทั้งหมดแล้วก็จะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ